สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ และก็สดๆเลยนะครับอันนี้คือ อาอาหารพื้นบ้านที่ชาวนาเขาจะคุ้นเคยกันเมื่อถึงฤดูทำนาก็จะมีพวกนี้คือต้นทางของแมลงปอหลายๆชนิดนะครับ อันนี้นะยังมีชีวิตอยู่กันทุกตัวนะครับอ๋อยกเว้นตัวนี้นะ โดนต้มไป <laughs> ลงหม้อไปเรียบร้อยนะครับพวกเราไปหยิบขึ้นมาเพราะต้องการถ่ายทำนะครับ บอกเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตสมัยเด็กนะ เวลาพ่อไปไถนา พวกเราก็จะไปวิ่งเล่นอยู่ในร่องน้ำไถนานั่นแหละนะตรงที่น้ำท่วมนะครับก็จับปลาซิวบ้างปลาไอ้นู่นบ้างแมลงบ้างนะครับอันนี้คือ แมงระงำ นะก็เป็นแมลงปอชนิดหนึ่งนะครับเมื่อเขาโตขึ้นนะ เมื่อวงจรเขาครบสมบูรณ์นะครับ เรียกว่าแมงระงำ นะ พวกนี้จะอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแต่ถ้าเขาจะอยู่บนบกบนบกได้นานนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ เรียกว่าแมงก้องแขนนะครับ แต่ภาคอื่นเรียกอะไรเราไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน นะมีหกขาเหมือนกันแมลง ต้นทางของแมลงปอชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เขาจะกัดด้วยนะครับดู เขามีเขี้ยวนะตัวนี้นะแต่เวลาสุกจะอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยเหนียวเหนียวกรุบกรุบเลยนะตัวเนี้ย เหนียวเหนียวหยุ่นหยุ่นได้นะครับได้นะตัวนี้นะตัวที่ยาวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างใหญ่กว่านี้แล้วก็น่ากลัวกว่านี้นะครับ ใหญ่กว่าน่าจะสักสองเท่าตัวนะครับเคยเห็นนะแต่ก็ยังจับไม่ได้นะครับ นะ ก็ถูกกินกันไปเยอะนะครับแต่ก็เกิด มาไม่น้อยเหมือนกันนะ นี่มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแมลงปอ หน้าตาเหมือนแมลงปอเลยนะครับตัวนี้นะเห็นไหม ตัวนี้น่าจะเป็นแมลงปอที่แบบสีเขียวๆนะน่าจะเป็นแมลงปอแบบ แถวบ้านผมเรียกว่า แมงกะบี้ทหาร แต่ภาษาแถวนี้เจ้าตัวตัวนี้นะครับเขาอยู่ในสภาพนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าแมงเหนี่ยวนะ แมงเหนี่ยวนะครับตัวนี้จะตัวใหญ่นะเวลาเป็นแมงปอนะครับดู มันก็จะมีความคล้ายแมงปออยู่นะครับ เข้ามาใกล้ๆดูซิ อ่านี่ครับ มีความคล้ายคลึงกับแมงปอตัวนี้ก็อยู่บนบกก็ได้นะเหมือนเขาจะมีปีกเริ่มมีปีกเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะปีกปีกนะ ตัวไอตัวพวกนี้จะไม่ค่อยกัดนะครับเนี่ย เหมือนปีกเขาจะเริ่มงอกแล้วนะตัวนี้ก็พร้อมที่จะ เหมือนพร้อมที่จะเข้าสู่วงจรอีกแบบหนึ่งนะ พร้อมที่จะโผผินบินไปบ้างกันเถอะ พวกนี้ก็จะกินแมลงกินเขียดด้วยนะครับพวกนี้พวกนี้ก็จะหาแมลงกินอืมให้ดูกันชัดๆนะครับ กินก็อร่อยเหมือนกันแต่พวกเราชอบแมงก้องแขนมากกว่า ความรู้สึกตัวเองนะครับ อาหารประเภทนี้นะครับ ก็คือถ้าเขาจะไปหา แถวบ้านผู้เล่าก็จะเป็นประเภทว่าตามร่องคันไถ ในทุ่งนานะครับน้ำก็จะประมาณสูงสักคืบหนึ่ง นะสิบเซนสิบห้าเซน เขตนั้นก็ต้องเป็นลักษณะน้ำนิ่งนะน้ำท่วมขังตามบ่อตาม หลุมต่างๆนะไอ้แมลงปอเขาก็จะไปหย่อนไข่ลงประมาณนั้นแล้วพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เจอเหลือเยอะก็คือแถวนั้นก็มีปลาน้อยหมายถึงว่าไม่ค่อยจะมีปลาไปกินพวกนี้จะเป็นอาหารของปลาอีกทีนะครับ ก็จะถ้า ปลาชุมก็จะก็จะโดนกินกันก็จะไม่ค่อยเหลือนะครับส่วนใหญ่พบเจอที่แถวพวกตามร่องคันไถตามตามในทุ่งนานะครับ ตามหลุมตามบ่อเล็กๆเอาสวิงไปตักมานะว่ากันเถอะนะภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเอาไปสอนนะครับ เอาสวิงไปสอนมาหมกถ้าหมกแบบ โบราณนะครับหมกแบบโบราณก็คือจะ เขาจะไม่ใส่อะไรมากเขาจะใส่แค่ ผักอีตูนะใส่แต่ผักอีตูนะภาษาเขาคงจะเรียกว่าใบแมงลักนะประมาณนั้นนะครับ แค่ให้หอมนะแต่ถ้ายุคใหม่หน่อยเขาก็จะมีการใส่เกลือใส่ผงชูรสนะ ใส่พริกเม็ดอ่อนๆลงไปพริกที่เป็นเม็ดเขียวๆนะ หมกรวมกันไปก็จะอร่อยขึ้นใครชอบเผ็ดก็จะ จับพริกจับพริกขึ้นมาแก้มนะ หรือจะเอาไปแกงรวมกัน ใส่กับหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนะครับก็อร่อยไปอีกแบบนะครับนี่เขาก็จะถ้าหมกเขาก็จะหมกรวมกันอย่างนี้นะทั้งปลาซิวปลาอะไรก็ใส่รวมกันแมงดานาอะไรบ้าง หากินตรงนั้นนะไปทำนาไปทำไร่ เขาก็จะไปเอาสวิงไปสอนมานะครับแล้วก็มาหมกสู่กิน ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของใครของเขานะบางคนเขาก็ตำพริกให้มันมีรสชาตินะ แต่การแกงใส่หน่อไม้ดองนี่อย่าไปเผ็ดมากนะครับเพราะหน่อไม้ดองก็จะเผ็ดอยู่แล้วนะถ้ากินหน่อไม้ดองนะ นึกถึงปู่ย่าตายายที่เขาเคยทำให้เรากินนะ ตัวนี้พวกเราชอบมากที่สุดคือตัวนี้นะถูกใจสุดอร่อยสุดนะ แต่ก็หายากพอสมควรนะครับ ในห้วยก็มีนะแต่ว่าจะหายากหน่อยเพราะน่าจะเป็นเพราะว่า พื้นที่มันกว้างแล้วก็ ปลาก็เยอะอาจจะโดนกินไปบ้างแต่ถ้าตามร่องคันไถในท้องนาแล้วแล้วก็ พวกนี้จะหาง่ายหน่อยพื้นที่น้ำอาจจะแคบนะ แล้วก็ก็เลยหาง่ายเจอเจอบ่อยกว่าว่างั้นเถอะนะ พวกนี้ก็อยู่ปนกับกบกับเขียดกับแมงดานะก็จะอาศัยอยู่ ใน แหล่งน้ำที่มีต้นไม้พวก ต้นไม้ปนอยู่ด้วยนะอันนี้นะครับนำมาฝากกันคือ เอามาให้ดูให้ชมนะแถวบ้านเรียกว่าแมงเหนี่ยวนะครับ ภาษาภาคอื่นไม่แน่ใจนะเอามาให้ดูใกล้ๆนะหน้าตาเป็นยังไงใครไม่เคยเห็น แมงระงำนี้ก็น่าจะออกสื่อบ่อยแล้วนะส่วนไอ้แมงก้องแขนนี่ก็ไม่เคยเห็นไม่ค่อยมีใครถ่ายใกล้ๆนะ พวกเราก็เลยจับมาถ่าย จริงๆไอ้แมงก้องแขนนี่ลงหม้อไปเรียบร้อยแล้ว พวกนี้ไปเห็นที่หลังนะครับก็เลยรอดมานะ เดี๋ยวพวกเราจะเอาไปปล่อย ในแหล่งน้ำนะครับ พอดีบางส่วนถูกหมกไปเรียบร้อยแล้ว
ที่นำมาให้ดูให้ชมกันก็ ส่งผ่านไปถึงผู้ที่ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นใกล้ๆนะถือเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของชาวบ้านชาวนาที่หากินกันง่าย กับพูดง่ายๆว่าอยู่ในวิถีของชาวนา นำเมนูพื้นบ้าน เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้คนที่อยู่ไกลบ้านได้หวนรำลึกนึกถึง บรรยากาศที่คุ้นเคย หรือใครที่ยังไม่เคยรู้จักก็จะได้เห็นภาพกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ